Techsauce, sparking innovative thoughts. In-depth executive insight from leading companies on how to manage challenges of a rapidly changing world. This is Exec Insight.
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับอรนุช เลิศสุวรรณกิจ หรือมิหมีในรายการ Techsauce Podcast นะคะ กับซีรีส์ที่ชื่อ Exec Insight ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณไพโรจน์ ชื่นครุฑค่ะ กรรมการเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เมื่อพบเจอกับวิกฤต COVID สิบเก้า นะคะ ทิศทางการขับเคลื่อนของธนาคารในอนาคตจะเป็นอย่างไร แล้วก็ที่สำคัญค่ะ MUFG ซึ่งเป็นบริษัทแม่นะคะกับทางฝั่งของธนาคารกรุงศรีเนี่ยมีการถ่ายทอดองค์ความรู้กันอย่างไรมาประยุกต์ใช้กันอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็จะไปพูดคุยในประเด็นของเรื่อง Sustainability ด้วยนะคะ ในนิยามของธนาคารกรุงศรีนั้นเป็นเช่นไรไปพบกับท่านกันเลยค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณไพโรจน์มากนะคะ ที่สละเวลานะคะมาให้ความรู้นะคะกับทาง
ครับ
Techsauce นะคะ ทีนี้เอ่อมิว่าในในช่วงที่ตอนนี้กำลังเผชิญกับความท้าทายค่ะ ต้องบอกว่าทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวในช่วงเหลือเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนก็กำลังจะเข้าปี
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะเร็วมากๆนะคะ
ครับ
ในฐานะของการเป็นนักกลยุทธ์ค่ะ มองว่าทิศทางของธุรกิจแบงค์นะคะ ที่กำลังจะขับเคลื่อนไปในปีหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
เราก็มองว่า banking landscape เนี่ยจริงๆแล้วหลังจากโควิดที่เราให้นิยามว่า new normal เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแล้วแต่พอมาโดนโควิดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัว accelerate หรือตัวเร่งมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่า banking landscape เนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเส้นแบ่งแล้วแบงก์กับ non bank มันเริ่มเบลอๆธุรกิจอื่นอย่างเช่น Tech หรือว่า Retail ก็เริ่มเข้ามาใน Banking Business ได้ด้วยแต่จากนี้ไปเนี่ยมันจะค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปในอีกรูปแบบใหม่มากขึ้นซึ่งกรุงศรีเนี่ยก็มองแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราต้องหา New Business Model ขึ้นมาใหม่ New Business Model เนี่ยทุกๆคนก็อาจจะมองว่าด้วยนิยามแบบไหนแต่สำหรับเราเนี่ยเรามองว่านิยามที่จะหา New Business Model ที่จะเอามาใช้กับ New Normal ต่อไปข้างหน้าเนี่ยของเราเนี่ยมีแค่สองเรื่องเรื่องแรกของเราก็คือว่าธุรกิจของเราเนี่ยในการทำธุรกิจต้องยืดหยุ่นอันที่สองก็คือต้องยั่งยืนในหลักการของเราก็คือว่าเวลาเรามองเราจะมองในเรื่องของ resilience
อืม
กับ sustainable
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นโจทย์หลักของเราในการที่จะมาหา new business model เพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีสุดท้ายของแผนระยะกลางของกรุงศรีพอดี เราต้องทำแผนระยะ สาม ปีข้างหน้าต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้น New Business Model เราจะตั้งอยู่ใน
ค่ะ
สอง แกนนี้ และ สอง แกนนี้เนี่ยเราก็มามองในเรื่องของ เราจะดู factor input ยังไงบ้าง อันดับแรกเลยก็คือว่าเราต้องมาดูว่า Mega Trend เนี่ยเปลี่ยนไป เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีว่า Mega Trend อะไรมันไปทางไหนบ้าง
ค่ะ
อันที่ สอง ก็คือว่ากลยุทธ์ของ Banking หรือว่าธุรกิจอื่นๆเนี่ยเราจะต้องทำกลยุทธ์ของเราให้มันเป็น agility ในความหมายที่ว่าเราไม่ใช่สร้างกลยุทธ์ที่มันเป็นระยะยาว แล้วไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้รวดเร็ว
อืม
และไม่สามารถตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงได้ อันที่ สาม ก็คือว่าการทำธุรกิจของเราเนี่ยจะต้องรองรับความเปลี่ยนแปลงหรือความเสี่ยงที่ภาพเพิ่มมากขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ยเราจะมีแกน สาม แกนเป็น Input ในการสร้าง สาม ปีข้างหน้าที่เราจะวางแผนต่อไปใน New Business Model
อืมค่ะ
นะครับ นั้นผมกลับมาตรง scope ของ Megatrend นิดนึง
ค่ะ
ที่เป็น key แรกเลยที่ทำให้เกิด New Normal ที่เราเรียกกันนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องแรกเนี่ยมันจะเกิด deglobalize มากขึ้น เมื่อก่อนเราจะพูดถึง globalize globalize ใช่ไหมครับมันจะเริ่ม
อือฮึ
deglobalize ก็คือ regionalize มากขึ้น
ค่ะ
จะเห็นว่าธุรกิจเนี่ยในการค้าการผลิตเนี่ยจะพึ่งพาในภูมิภาคของตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองมุมมองของเราก็ดูว่าไอ้ตัวการ restructure เนี่ย ในฝั่งของ supply chain เนี่ยไม่ว่าเป็น international หรือ domestic จะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องกลับมาดูว่าเราจะช่วยลูกค้าเราได้ยังไง เราก็มี MUFG ที่ช่วยเราอยู่
อืม
อันนี้ก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่เราต้องต้องเริ่มมามองใน Mega Trend อันที่ สอง ของ Mega Trend ถ้าเราจะมองก็คือว่าตัว demographic ของประชากรเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมาก เราเริ่มเป็น aging society มากขึ้น
ค่ะ
นะครับ เมื่อก่อนเราก็บอกว่าเออเรากำลัง target segment ของ younger แต่ตอนนี้เราอย่าลืมว่าคนที่มี power เยอะเนี่ยเป็นคน older เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่า older เนี่ยเราจะต้องมาดูแลเรื่องอะไรบ้าง เรื่อง wealth เรื่อง health เราก็ต้องมาดูว่าเออเราจะ partner กับใครบ้าง อย่างตอนนี้เรา partner กับบริษัทหลักทรัพย์จดทะเบียนระดับโลกนะที่มาช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถบริการลูกค้าเราในประเทศเนี่ยได้ดีมากขึ้น นั่นก็อาจจะเป็นอีก megatrend หนึ่งที่เราต้องมองไปเรื่อยๆ กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยกรุงศรีเองเนี่ยเราออกนอกประเทศเนี่ยไปทำธุรกิจเนี่ยสามสี่ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการ diversify เราเหมือนกัน
อืม
นะฮะ อันนี้ก็เป็นเป็นอีกอีก part หนึ่ง ส่วนอีก part หนึ่งเนี่ยถ้าเราจะเริ่มเริ่มเข้ามามองในเรื่องของ megatrend เนี่ย
ค่ะ
ใช่ดิจิตอลมาแรงมาก เราจะทำยังไง อันที่หนึ่งเนี่ยเราก็มี MUFG
ค่ะ
เราเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยสร้าง robot ทำให้การทำงานของกรุงศรีเราเนี่ยมี productive มากขึ้น
อืม
อันที่สองเราเริ่มทำ digital roadmap มี digital lending digital deposit หลาย ๆ อย่างทุก segmentation อันนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มที่จะทำให้เราต้องมามองว่าดิจิทัลพวกนี้มันทำให้เกิด social distancing ทำให้เกิด customer experience ที่ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้น globalize หลาย ๆ อย่างกับการที่เป็น mega trend เนี่ยจะเป็นสูตรที่ทำให้เราเนี่ยสร้าง new business model เราในอนาคตนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของของในส่วนของ
อืม
mega trend แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ปีนี้เนี่ยถึงเรายังไม่ได้วางแผน สาม ปีหน้าเนี่ยปีนี้เราก็มีแผนของเราอยู่แล้ว แผนปี ยี่สิบ เนี่ยเราทำอยู่ สี่ เรื่องใหญ่ ๆ
อืม
เรื่องแรกก็คือเรื่องของ customer centric
ค่ะ
customer centric ตรงนี้เราใช้ดิจิทัลเข้ามาช่วยเยอะมาก เราจะมี Digital Lending Digital Deposit Blockchain เอามาช่วยในเรื่องของ corporate customer เรา แล้วก็มี cross border ที่เราร่วมกับบริษัทแม่ของเราทำให้เกิด remittance มีการใช้ คิว อาร์ code ระหว่างประเทศร่วมกันได้นะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของ strategy แรก ถัดมา strategy อันที่ สอง เราจะใช้ data driven ปีนี้เนี่ยเราทำ data driven มากขึ้น ทำให้เราเนี่ยเข้าใจลูกค้าดีขึ้น ปรับตัวเร็วขึ้น tailor made personalized product service เราออกมาได้ได้เยอะมากขึ้นตอนนี้
ค่ะ
นะครับ อันที่สามเนี่ยเป็น new business model ที่เราสร้างอยู่ เราเรียกว่ากรุงศรี ecosystem แต่เราค่อยๆทำนะครับ
อืม ค่ะ
เราดูว่าตัวเราเนี่ยแข็งแรงตรงไหน เราแข็งแรงใน industry ที่เรียกว่า automobiles เพราะเรามีทั้ง
อืม
retail ที่แข็งแรง เรามีทั้ง corporate เจ พี ซี เอ็ม เอ็น ซี ที่เขารู้จักลูกค้า corporate ใหญ่ ๆ ของญี่ปุ่นที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์เยอะ
ค่ะ
เพราะเราสร้าง ecosystem โดย concept concept เนี่ยเราอยากให้การสร้างตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ได้อยู่แต่ในเฉพาะของ Automobile Financing อีกต่อไป
อืม
เราควรจะเข้าไปอยู่ในไลฟ์สไตล์ของคนที่ใช้รถมากกว่าคนที่จะ
อืม
finance อันนั้นเป็นคอนเซปที่เราอยากไป
ค่ะ
และสร้าง stickiness ให้กับลูกค้า มี Data ที่วิ่งอยู่ในนั้น นอกจากรถแล้วเราก็ไปดูว่า สองสาม Industry เป็นยังไง เราก็ไปดู Home Mortgage เราก็สร้าง Ecosystem ตรงนั้น แต่ว่า Ecosystem เนี่ยเราจำเป็นต้องมี partner นะ auto ก็ต้องมี Manufacturer มี Dealer บ้านก็ต้องมี Developer นะฮะหรือว่ามี Home Pro ซึ่งเป็น partner กับเรา เอส เอ็ม อี เราก็ทำ crowdfunding เราทำเป็นเหมือนกับ create ที่เราเรียกว่า business matching แต่ matching บนบนออนไลน์แพลตฟอร์ม
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็น strategy อันที่ สามสำหรับปีนี้ ส่วนเรื่องที่ สี่ ก็เป็นเรื่องที่เรา diversify เรากำลังออกไปนอกประเทศ เราทำ ซี แอล เอ็ม วี ก่อน ตอนนี้เราเริ่มขยับไปบวกฟิลิปปินส์แล้ว
อืม
เพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น diversify ในเรื่องของ mega trend ที่กำลังมา เมืองไทยก็ออเดอร์เยอะขึ้น ทำยังไงเราต้อง diversify ไปหารายได้จากนอกประเทศมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น สี่ กลยุทธ์หลัก ๆ ที่เราเน้นในปีนี้ พอโควิดเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ของเราเนี่ยให้มัน
อืม
agility มากขึ้น
ค่ะ
ในครึ่งปีหลังเนี่ยเราเป็นเน้นอีก สาม อันในเรื่องกลยุทธ์ก็คืออันแรกช่วยลูกค้าในเรื่องของตัว release programs
อืม
เรามีลูกค้าล้านประมาณล้านหกล้านเจ็ดที่เข้าโปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็เราก็ช่วยเหลือลูกค้าของเราทั้งตั้งแต่ retail ไปยัน corporate อันที่ สอง ก็คือเราต้องมาดูว่าเออเรามี liquidity มี capital ที่แข็งแรง อันที่ สาม ก็คือเราต้องมาดูว่า quality ในในการดูแลพอร์ตของเราเนี่ยต้องดี
อืม
นั่นจะเห็นว่าการกำหนดกลยุทธ์ของเราเนี่ยมันไปด้วยกัน
ค่ะ
ไม่ว่าปีนี้ที่บอกเล่าให้ฟัง สี่ เรื่องโควิดไม่โควิด เราคิดว่าเราเกาะเป็นกับเทรนด์ได้พอมีโควิด เราต้องช่วยลูกค้า เราต้องดูตัวเราเองในเรื่อง liquidity กับ quality port ซึ่งก็จะเห็นว่ามันเป็นมันเป็น hybrid combination
อืม
ในการวางกลยุทธ์และเดินไปข้างหน้าของเรา
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นภาพทั้งหมดที่ที่เราเนี่ยกำลังมองว่าหลังโควิดแล้วเนี่ยเราจะต้อง resilient กับเราจะต้อง sustainable แบบไหน
อืม ค่ะ
และ new business model หน้าตาเราจะเป็นยังไง ประกอบไปด้วย factor สามส่วนยังไง แต่ในเรื่องของ strategy ที่เราทำในปีนี้เนี่ยทั้ง strategy ของปีนี้กับ strategy ในการที่เราต้อง handle ในช่วงโควิดก็ทำไปร่วมกัน
อืม ค่ะ
ครับ
ทีนี้อย่างการทำงานร่วมกันกับบริษัทแม่นะคะ อย่างทาง MUFG เองเนี่ย ตอนแรกที่ทางคุณไพโรจน์มีมีการพูดถึงว่ามีการ transfer know how ใช่ไหมคะ ในเรื่องของยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีต่างๆ เรื่องของเอา เอ ไอ หรือว่า robot ต่างๆเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้ในเชิงของคนบ้างนะคะ เราเราทำงานร่วมกันอย่างไร หรือมีการ transfer know how กันอย่างไร มีกระบวนการอย่างไรบ้างคะ
ก็ในในฝั่งของเรากับบริษัทแม่เรา เอ็มยู
ค่ะ
เอฟ จี เนี่ยเรียกว่า Synergy แต่ว่าอย่างคำถามที่บอกเออเป็นคำถามที่ดีบอกเออเรื่องเรื่องคนเราเราเรา
ค่ะ อืม
transfer กันยังไงเรา
ค่ะ
เรา Synergy กันแบบไหน ในเรื่องคนเนี่ยเราก็มีส่งพนักงานเราเนี่ยไป work อยู่ที่ MUFG
อ๋อ ไปทำงานที่นู่นเลยค่ะ
ไปทำงานที่นู่นนะครับ ก็เป็นเป็น short assignment
ค่ะ
นะครับเขาก็จะได้เริ่มไปเห็น แล้วก็ไปไปไปมี best practice
อืม
แล้วก็ carry on กลับมา ส่วนทางนู้นเขาก็จะได้เห็นมุมมองจากทีมของเราว่าเออเรามองใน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 มุมมองแบบไหน localize ของเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเรียกแลกเปลี่ยนเราเรียกว่า sharing best practice
อืม
โดยที่มีมีพนักงานเราไปทางนู้นกลับมานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นในเรื่องของของคน
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของธุรกิจเนี่ยเราก็มีหลายเรื่องที่เรา synergy กันนะฮะเราจัดเป็นฟอรัมให้เกิดเรียกว่า
ค่ะ
business collaboration ระหว่างกรุงศรีกับ MUFG
อืม
จริงๆ แล้วเป็นเรื่องของการช่วยกันในการสร้าง synergy ระหว่างกัน เราเองเนี่ยเราก็ได้ในเรื่องของ robotic เราคุยกับ MUFG แล้วก็ discuss กันตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงวันนี้เนี่ยเราสร้าง robot ไปประมาณ สามร้อยสิบแปด ตัวแล้ว ช่วย operation ทำงานอยู่ สามร้อยสิบแปด ตัว แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถ save man hour ไปตั้ง สามแสน กว่า man hour นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็น step แรก คืองานอันไหนซ้ำๆงานอันไหนที่เพื่อไม่ให้มันมีความผิดพลาด human error ก็ใช้ robot robot ทำต่อจากนี้เนี่ยเรากำลัง work กับ MUFG ว่าอีก step หนึ่งเราเรียกว่า process re-engineering ก็คืออันนี้จะไป wing to wing มากมากขึ้นละ robot มันจะเป็นจุดๆพอ process นี่จะทั้ง process อาจจะแบบ process เดิม improve ไม่ได้แล้วเปลี่ยนใหม่ แล้วทำ
ค่ะ
process สมัย อันนั้นก็เป็นอีก area หนึ่ง ส่วน area ที่ที่สองเนี่ยจะเป็น area ที่เรากับ MUFG เนี่ยคือ MUFG เขามี global product กับ service อยู่นะฮะอย่างเช่นในเรื่องของ cross border business เราเองเราก็ไปได้ know how จากเขามา เราก็สามารถทำ คิว อาร์ code
อืม
ลูกค้าคนไปเที่ยวญี่ปุ่นก็สามารถทำ คิว อาร์ code payment จ่ายได้ คนที่ไปอินโดนีเซียก็สามารถทำเรื่องของ payment ในเรื่องของ remittance ได้ cross border ได้ที่ลาวก็ทำได้ แล้วเราก็ไปเอาเทคโนโลยีในเรื่องของ blockchain มาช่วยลูกค้า
ค่ะ
เอส เอ็ม อี กับ corporate ที่ที่เมืองไทยทำในเรื่อง
ค่ะ
supply chain นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เรา synergy กัน เขาเองเนี่ยเขาก็จะได้เทคโนโลยีหรือว่า expertise ของเราในเรื่องของ retail financing consumer financing หรือใช้เราเนี่ยเป็น hub ในการที่ขยายให้ความในเรื่องของ finance ไปใน ซี แอล เอ็ม บี
ค่ะ
เพราะว่าที่ลาวตอนนี้เรามีสาขาที่ลาว เรามีบริษัท leasing อยู่ที่ลาว ที่ Cambodia เนี่ยเราก็มีบริษัท leasing เป็น microfinance อยู่
อืม
เมื่อ สอง เดือนที่ผ่านมาเราเพิ่งอัปเกรดได้เป็นแบงก์ละ
ค่ะ
นะฮะก็อันนี้ก็ก็เป็นส่วนที่ที่เราขยับทำให้อยู่ตรงนี้ แล้วก็เราเองเราก็มองเวียดนามแล้วก็พม่าเป็นอีกสอง area ที่เราจะขยายไป
ค่ะ
แต่เมื่อเดือนที่แล้วเราเพิ่งขยายไปที่ฟิลิปปินส์
อืม
ไป joint venture ห้าสิบ ห้าสิบ กับ Security Finance ในฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Security Bank อันนี้ก็เป็นเป็นหลาย ๆ ส่วนที่เรากับ MUFG เนี่ยแลกเปลี่ยนกันบางทีเราก็มีเจ้าหน้าที่พนักงานของ
อืม
MUFG หรือ Partner Bank ของ MUFG เนี่ยมาดูงานที่เรา
ค่ะ
ก็ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ผมคิดว่าเป็น good best practice ที่ sharing กัน
อืมค่ะ
ครับก็ในหลาย ๆ ในหลาย ๆ มิติ
อืม ก็เหมือนเป็นการ exchange กัน ก็คือฝั่งเขาก็ได้เรียนรู้ตลาดฝั่งนี้ด้วยเผื่อว่าไปประยุกต์ใช้ใน market เขาได้อย่างไรได้บ้าง
ครับ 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 ครับ
นะคะ ทีนี้มีว่าประเด็นอันนึงที่หลาย ๆ ที่ก็กำลังให้ความสนใจก็คือคำคำนี้ที่มักได้ยินกันบ่อย เมื่อกี้ทาง เอ่อ มีการ mention ถึงไปแล้วก็คือตัว Digital เอ่อ Disruption
ครับ
นะคะ
ครับ
ทีนี้ใน ในวงการของ อ่ะ ทางแบงค์แหละ ก็เมื่อกี้มีการพูดถึงว่าทุกอย่างตรงนี้มันเบลอกันไปหมดนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะไม่ ไม่มีการแยกละ จะแบงค์ non bank e-commerce อะไรทุกอย่าง ตรงนี้มันก็คือมันมองเป็น ecosystem อะ เป็นภาพ เป็นภาพรวมทั้งหมดเลย เอ่อ มีคำแนะนำอย่างไรให้กับองค์กรต่างๆ ที่กำลังขับเคลื่อนในช่วงที่กำลังทำเรื่อง Digital Transformation แล้วก็กำลังเผชิญกับความท้าทายเรื่องของ Disruption อย่างนี้บ้างคะ
ครับ Digital Transformation ผมว่าเป็นเป็นความ challenge นะครับ แต่ละองค์กรก็อาจจะ scope คำว่า Digital Transformation เนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากลูกค้าที่เปลี่ยนไปที่เกิดจาก Digital Disruption
ค่ะ
เทคโนโลยีมันเข้ามารอบตัวลูกค้าเรา แล้วก็การเอื้อประโยชน์ให้กับลูกค้าเราเนี่ยผมอย่างที่เรียนให้ทราบว่าจริง ๆ มันเริ่มจาก Digital Disruption มา สองสาม ปีที่ผ่านมา เริ่มจาก Prompt Pay การจ่ายเงินเห็นไหมเมื่อก่อนเราต้องจ่ายเงินสดอะไรต่ออะไรกันใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นพร้อมเพย์จ่ายด้วยออนไลน์กัน ตอนนั้นเนี่ยก็ develop มาเป็น คิว อาร์ code ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย แล้วกลายเป็น mobile transfer เงินก็ยิ่งง่าย เพราะฉะนั้นการการจ่ายเงินเนี่ยระบบการจ่ายเงินนี่มันมันพัฒนาเร็วมากจากการใช้เงินสด จนสะดวกมากตอนนี้ หรือว่าการที่เราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยการจ่ายเงินการจะโอนเงินจากต่างประเทศก็สะดวกมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นดิจิตอลมันเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของของลูกค้าเยอะมาก banking เนี่ยหนีไม่พ้น เพราะฉะนั้นลูกค้าเองเนี่ยมีคำถามว่าเอออยากจะเดินไปที่สาขาเนี่ยเพื่อทำอะไร ถ้าถามให้ให้เดินไปที่สาขาเพื่อทำ transaction เนี่ยจ่ายเงินจ่ายค่าไฟไปฝากเงินไปถอนเงินเนี่ยเขาไม่ทำแล้ว คือเขาเขาต้องการที่จะอยู่บนบนมือถือเขา
ค่ะ
อยู่ในมือเขาแล้วทำเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นอย่างนั้นไปหมด อย่างเราเองเนี่ยแอปพลิเคชันของกรุงศรีเรากับบริษัทในเครือเนี่ยก็มากกว่า หก ล้านลูกค้าเนี่ยที่โหลดแอปแล้วก็ใช้อยู่ตอนนี้
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่เป็น transaction banking เท่านั้นเลย
ค่ะ
ดังนั้นแบงก์เองเนี่ยในฝั่งของสาขาเราก็ต้องปรับตัวในการที่จะสร้าง smart branch เราแบบไหน มันต้องเป็นเป็นไฮบริดระหว่างเทคโนโลยี self service กับอีกอันหนึ่งก็คือว่ามี professional เราเป็นคน service แต่เปลี่ยน
ค่ะ
turn service เราให้เป็นเหมือน advisor มากขึ้น
อืม
ลูกค้ามีปัญหาต้องการจะปรึกษาปรึกษาเรื่องธุรกิจ หรือว่าเรื่องที่จะปรับหนี้หรืออะไรต่ออะไรก็เดินเข้ามาที่สาขา เพราะฉะนั้นไอไอตัว transformation เนี่ยผมเลยมองเป็นเป็นสอง สอง part ด้วยกัน เวลาธุรกิจเราทำ transformation น่ะ part แรกก็คือว่าในฝั่งของลูกค้าทุกๆ คนก็จะกลับไปดูว่าเออทำยังไงที่ลูกค้าจะสะดวกไม่ต้องเดินมาสาขา มีอะไรใช้ on mobile ได้ หรือเว็บได้
ค่ะ
หรืออินเทอร์เน็ตได้ เพราะฉะนั้นทุกคนจะเริ่มมี Digital Lending Digital Deposit แล้วก็ Transaction Banking อยู่ที่ว่าใครจะทำตรงนี้เนี่ยให้มันให้มัน seamless แล้วก็ให้ให้มันสามารถให้ประโยชน์ลูกค้าได้สูงสุด ตรงนี้ก็พัฒนากันไปเรื่อยๆ บางบางคนอาจจะไปมองถึงหา partner แล้วมาสร้างแพลตฟอร์ม แล้วเราก็ไปไปไปใช้แพลตฟอร์มของ partner ในการที่จะมาทำให้เกิด super app ที่มันแข็งแรงมากขึ้น ไม่ต้องสร้างเอง อันนี้ก็เป็นเป็น transformation ในส่วนของ front นะครับ แล้วก็จากตรงนี้เนี่ยมันจะเริ่มเริ่ม create ecosystem ขึ้นมานะฮะลูกค้าก็จะมีความรู้สึกว่าเออ ฉันติดต่อกับแอปของแบงก์นี้เนี่ย มันสร้าง value add ได้มากกว่าการที่จะดูแลเรื่อง financial อย่างเดียว มันทำอย่างอื่นได้ด้วย
ค่ะ
อาจจะนัด dealer ได้ นัด developer ก็ได้ด้วยทำประกันภัยก็ได้ด้วย เข้าไปช้อปปิ้งในเซ็นทรัลก็ได้อีกนะฮะส่วน part หลังที่เป็น part ของ service ผมคิดว่าแบงก์แต่ละแบงก์ทุกคนต้องเริ่มมาดูใน operation ของเรา หลังบ้านภายในของเราทำยังไงที่เราจะสามารถทำให้มัน productive ทุกคนพูดถึง productivity แต่ productivity ในที่นี้เนี่ยทุกคนต้องกลับมาเริ่มดูว่า เราจะเอาเทคโนโลยีอะไรมาใช้ เราจะเอา robot เราจะเอา เอ ไอ มาใช้ ไม่ใช่ใช้เพื่อให้ลดคนนะครับแต่ใช้ให้เราเกิด productivity แล้วก็แม่นยำความเสี่ยงน้อย เพราะทุกอย่างมัน track ได้หมด ถ้ามันขึ้นไปอยู่บนบนดิจิทัลดังนั้นตัวพวกนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็การวางเป้าหมายในการ transform เนี่ยก็ต้องชัด เค พี ไอ ว่าเราจะเราจะ operation จะขึ้นไปอยู่บนเทคโนโลยีนั้นสักกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในในอนาคตนะฮะแล้วก็เรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งคือ ไอ ที Infrastructure Modernize เราจะทำให้มันยังไง เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อ segment ของลูกค้าที่เป็น Retail แล้วก็ไม่ได้ทำลูกค้า segment ที่เป็น Commercial อย่างเดียว แต่เรามี segment ที่เป็น Partner เพราะนั้นเนี่ย Open Banking เนี่ยจะต้องต่อกับ Partner ข้างนอกได้ด้วยนะฮะไม่ใช่ลูกค้าเราอย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้น Open Banking เนี่ยจะเป็นตัว เอ พี ไอ หรือไม่เป็นตัวตัวลิงก์ทั้งหมด แต่สิ่งสำคัญล่างสุดเนี่ยเราจะต้องมีข้อมูลเป็นถังเดียว ที่เราจะสามารถเข้าใจพฤติกรรมลูกค้า สามารถ Analytic ลูกค้าไม่ทำให้เกิด Market Conduct ที่ไม่ดี ไปขายซ้ำๆไปโทรหาบ่อยๆ
อืม
เราต้องรู้ว่าลูกค้าเป็นยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังบ้านเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่อง productivity แต่เป็นเรื่องของ smart understanding ลูกค้ากับ smart ที่เราจะให้ service กับลูกค้า โดยที่เราต้องหา infrastructure เนี่ยที่ที่มัน right point
อืมค่ะ
นั้น เราเรามองว่า digital transformation เนี่ยมันจะมีจะมีอยู่ สอง ส่วน ส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าเรื่องของ people เพราะว่า transformation เนี่ยมันไม่ใช่เรา transform เฉพาะ digital process แต่ว่าคนของเราเนี่ยเราก็ต้องมีมี development ของคน capability ของคนที่จะ uplift ไอตัวตัวพวก transformation ทั้งหลาย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าต้องยอมรับว่าใน banking business เราเป็น traditional มานาน ต่อจากนี้ไปเนี่ยเราเรากำลังจะไปที่ digital banking มากขึ้น เป็นเทคโนโลยีมากขึ้น ไวมากขึ้นต้องเป็น agility หลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นคนเราเองต้องมี capability พวกนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องของ roadmap ในการ training คนเรา reskill คนเราเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ผมคิดว่าแต่ละแบงก์ก็ต้องให้ความสนใจตรงนี้
อืม ค่ะซึ่งนี่เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ท้าทายด้วยในการที่จะ
ครับ
transform คนค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้สุดท้ายค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่หลายองค์กรก็ให้ความสนใจเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะนิยามคำไม่ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ คือคำว่า sustainability ค่ะ เรื่องของความยั่งยืนค่ะ ในมุมมองของ sustainability ของฝั่งทางกรุงศรีคำนิยามตรงนี้คืออะไรคะ
ครับก็เป็นคำถามที่ที่ดีมากคำว่า sustainability เนี่ยในมุมมองของธนาคารกรุงศรีเนี่ยเราก็มองว่า
ค่ะ
sustainability เนี่ยก็คือว่าการทำธุรกิจแบบยั่งยืน คือเราไม่ได้หมายความว่าการทำธุรกิจแบบยั่งยืนต้องเป็น ซี เอส อาร์ หรือจะต้องเป็น อี เอส จี ไม่ใช่ทั้งสองอัน แต่เรามองว่ามันควรจะเป็นการ integrate ทุก dimension ของการทำธุรกิจของเรา surrounding ไปด้วยลูกค้า ผู้ถือหุ้น สภาพแวดล้อมนะครับ อันนี้ก็ทั้งทั้งหลาย ๆ ส่วนที่ที่รวมอยู่ด้วยกันดังนั้นที่กรุงศรีเนี่ยเราเลยมองว่าการที่เราจะสร้างทำธุรกิจให้อย่างยั่งยืนหรือคำว่า sustainability เนี่ยเราจะ integrate ไอตัว อี เอส จี ซี เอส อาร์ หรือ business เข้ามารวมกันได้ยังไง แล้วก็มอง สองสาม angle นะ angle แรกก็คือใน angle ของ economic เราก็มามองถึง economic ในเรื่องของเวลาเราทำธุรกิจทุกๆแบงก์ก็มองเรื่องการเติบโตถูกไหมฮะการเติบโตของเราเราก็มองว่าถ้าเราจะเติบโตต้องเติบโตแบบยั่งยืนนะอย่าโตเร็วแล้วก็พอหนี้เสียก็ขยับลงมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองว่าเออเติบโตต้องอย่างยั่งยืน ความเสี่ยงเรารับได้ อันที่สองก็คือการเติบโตในสมัยนี้กับสมัยก่อนไม่เหมือนกัน เราอาจจะต้องมี Digital Transformation
อืม
ลูกค้าต้องการ Touch Point ที่แตกต่างไป Personalize ต้องการ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ e-economic อันที่สามก็คือว่าตอนนี้นะเมืองไทยเขาก็มองถึงดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเองเราก็ต้องสอดรับ เพราะในฐานะที่เป็นแบงค์เนี่ยเราก็มีแล้วเราเป็นแบงค์ดีสิทธิ์ที่มีส่วนสำคัญในในในเรื่องของการเงินของประเทศเนี่ยเราจะเดินใน roadmap ของดิจิทัลให้สอดคล้องกับประเทศยังไง
ค่ะ
แบงก์ชาติก็เหมือนกันก็กำลังสร้างในเรื่องของ Digital Infrastructure ที่ banking จะต้องเดินกันไปในอนาคตนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Economic เราก็มองว่าเออตรงนี้เราโตต้องโตยั่งยืน โตต้องสอดคล้องกับแนวทางของประเทศของ government แล้วก็ถ้าเรามามองในเรื่องของ social environment เนี่ยอันนี้ดูแล้วน่าสนใจเพราะว่า เรื่องของโซเชียลเนี่ยเป็นเรื่องที่เราทำกันมาตลอด เราเราเน้นเรื่องของลดเรื่องของ carbon footprint เราก็ไปช่วยปลูกป่ากับตลาดหลักทรัพย์นะครับและอันที่สองก็คือเราเราจะเน้นในเรื่องของไอ้ตัว financial inclusion ก็คือว่าพยายามให้คนเข้าถึง finance ได้ดีขึ้น nano finance หรืออะไรต่ออะไรเราพยายาม อันที่สามก็คือเราพยายามเน้นให้ความรู้ในเรื่องของการใช้เงินในเรื่องของ finance
อืม
เพราะเป็นสิ่งที่เราเป็น expert มากที่สุด จากอดีตเนี่ยเราไปสอนหนังสือ ตอนนี้เนี่ยเราทำเป็นวิดีโอ แล้วก็สอนออนไลน์
ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของโควิดเพราะนี้ขยับมาตรง environment คือเราก็มาเน้นตรงที่ว่าเราทำยังไงที่จะทำให้ environment เนี่ยมัน build อยู่ใน business ตอนนี้เราเพิ่งออก Green Bond ให้กับปตท ปตท ก็เพิ่งทำ Green Bond เป็น Green Bond อันแรก เขาจะเอาไปทำในโครงการที่จะสร้างธุรกิจของเขาในการที่จะดีต่อสภาพแวดล้อม
ค่ะ
แล้วก็ social bond เราก็ออกนะครับให้ให้กับหน่วยงานราชการที่จะเอาไปช่วยธุรกิจในในช่วงโควิด
อืม
ในการสร้างความยั่งยืน เพราะนั้นเนี่ยในความหมายของเราเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสอง สอง dimension ก็คือ หนึ่งคือเรื่องของ
ค่ะ
economic ธุรกิจเราเติบโตต้องเติบโตอย่าหวือหวา เติบโตต้องอย่างยั่งยืน
ค่ะ
แล้วก็ต้อง align ไปกับ country ที่เราทำธุรกิจ หรือ location ที่เราทำธุรกิจ
อืม ค่ะ
กับโซเชียลกับสภาพแวดล้อม อันนี้ก็เป็นส่วนที่ที่กรุงศรีมอง
อืม
เรื่องของ sustainability ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ต้องเรียกว่าครบถ้วนมากๆค่ะ เพราะว่าเวลาเราคุยเรื่อง sustainability เนี่ยส่วนใหญ่จะไปเน้นเรื่องของสิ่งแวดล้อมในวันนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องตอบโจทย์ในเชิงของภาพเศรษฐกิจนะของประเทศด้วย และในขณะเดียวกันเนี่ยในฐานะขององค์กรขนาดใหญ่ที่เป็นส่วนผลักดันในการขับเคลื่อนประเทศเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของ social contribution ส่งให้กับสังคมด้วยนะ อันนี้ก็เป็นมิติที่ครอบคลุมทั้งสองเคสเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากเลยค่ะที่สละเวลามาให้ความรู้ค่ะ
ครับ ยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
Techsauce, sparking innovative thoughts.